สมัยนายประยุทธ์เนี่ยเสียดินแดนเยอะที่สุด ปกครองประเทศ9 ปี แต่ว่ามาอนุทิน4 เดือนทวงแผ่นดินคืนได้หมดโอ้โหเยี่ยมไม่โคตรหล่อโคตรเท่ ขอโชว์โลโก้พรรคนะ นี่ไงที่บอกถ้าเขาเป็นนายกตอนนี้นะ จะโอกาสการเป็นรัฐบุรุษภายใน4 เดือนเนี่ยสูงมากเลย เพราะทวงแผ่นดินไทยคืนกวาดล้างแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ สร้างผลงานในเวทีโลก ประเทศเราเนี่ยครับในอ้วนในอะไรว่าในภูมิธรรมเนี่ย ไปเสียขายขี้หน้าในเวทีโลกมาแล้วเพราะอะไรเพราะไปเสียเหลี่ยมให้กับไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ปล่อยให้ อาชญากรโลกเป็นพระเอก เห็นไหมแต่วันนี้คุณดูสายตาชาวโลกเนี่ยครับ เขาเริ่มทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของฮุนเซนในเรื่องของการ เป็นอาชญากร เป็นทั้งอาชญากรรมและอาชญากร ในระดับโลกนะครับ เห็นไหมมีประชาชน40ประเทศ ที่ถูกแก๊ง เขมร ล่อลวงไปทำงาน เห็นไหม บังคับให้ทำงานอย่างโหดร้ายทารุณ ถ้าทำไม่ได้ตามเป้า ก็ ถูกทรมานทุบตี นะครับถอดเล็บอย่างนี้ มันโหดร้ายอำมหิตทุกอย่างเกิดขึ้นที่เขมรครับ มีผู้รอดชีวิต จากกระบวนการ ข้ามชาติอาชญากรตัวนี้นะออกมาเล่าให้ฟังครับฟังแล้วแทบไม่เชื่อว่าพวกมันยังเป็นมนุษย์ เห็นไหม ที่ดูครับ มันหลอกลวงคนทั้งโลกครับ40ชาติ ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ นะครับเพราะว่าอะไรครับใช้ความเป็นเจ้าของภาษา บังคับให้โทรไปหลอกลวงคนของประเทศตัวเอง ขนาดอยู่ไกลถึงแอฟริกานะมันยังหลอกได้คิดดูเลยเพราะอะไรก็อินเทอร์เน็ตนะครับ การทำธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ยมันอยู่ถึงเขมรน่ะมันไปปล้นไกลถึงนู่นอเมริกา ปล้นไกลถึง แอฟริกา ปล้นไกลถึงญี่ปุ่นเกาหลี นี่คือผลงานของไอ้ฮุนเซน แต่ก็ยังมีคนไทยหลายคนยังเรียกว่ามันสมเด็จ ทำไมไปให้เกียรติไอ้อาชญากรแบบนี้ครับ ฝากไปยังคุณอนุทินนะครับ นี่คือโอกาสทองของคุณแล้ว ที่คุณจะสร้างผลงาน เห็นไหม วันนี้นะที่เลวร้ายอีก คือมีการค้าอวัยวะของมนุษย์ครับ ก็ผลงานใครครับไอ้ฮุนเซนนี่ครับ บรรดาเหยื่อที่ถูกหลอกลวงไปถ้าเสียชีวิตก็จะถูก เอาอวัยวะดวงตาหัวใจ ตับไตไส้พุงไปขายครับ นี่คือความน่ากลัว และถูกเปิดเผยความชั่ว นะครับชาวโลกกำลัง ล้อมมันอยู่แต่ประเทศไทยกำลังจะเห็นใจมัน และยังมีนักสิทธิมนุษยชนจันไรนะครับที่อาศัยแผ่นดินไทยเกิด กำลังทำตัวเป็นหนอนบ่อนไส้ทำลายชาติตัวเอง นะ ผมด่าอีพวกนักสิทธิมนุษยชนใครอย่าเสือกกับผมนะครับ ผมไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่คุณ นะ พวกมันอาศัยแผ่นดินไทยเกิดแต่พวกมันไปต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของชาวต่างชาติและที่เป็นศัตรูกันนะ นั้นอย่าทะลึ่ง ผมกำลังทำเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของผมเอง ผมเห็นบางคนหลายคนโลกสวย วันนี้มีนักการเมืองขายชาติที่พฤติกรรมชัดเจนนะครับว่ารับเงินจากต่างชาติมาเพื่อจะทำให้ประเทศไทยอ่อนแอ เพื่อจะให้ อเมริกาเข้าแทรกแซง อเมริกากำลังจะพ่ายแพ้ในการเมืองโลก ต้องการจะได้ฐานทัพเพื่อจะต่อสู้กับจีน เห็นไหมวันนี้เนี่ย มีนักการเมืองบางพรรคการเมืองที่พยายามทำให้ประเทศไทยอ่อนแอ พยายามจะโค่นล้มสถาบัน เพราะว่าถ้าไม่มีสถาบันเนี่ย ประเทศไทยก็เข้าแทรกแซงง่าย มีหลายประเทศที่หลงกลของไอชาติมหาอำนาจเหล่านี้ นะครับโค่นล้มสถาบันไปวันนี้เป็นยังไงบ้างครับมีกี่ประเทศครับที่เจริญขึ้น มีแต่สงครามกลางเมืองแล้วก็ความวุ่นวายเพราะอะไรครับเพราะประเทศขาดเสาหลักนะครับ เห็นไหม วันนี้มีความพยายามที่จะ บ่อนเซาะเซาะก่อนบ่อนทำลาย แล้วคนไทยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากความขัดแย้ง นะ ดังนั้นอนุทินต้องใช้โอกาสนี้นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสทองของคุณเลยครับ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบุรุษ ก็จริงอย่างที่พี่รังสีพูดว่าอนุทินแม่งน่าอิจฉา เพราะว่านะครับโอกาสเปิดให้ได้เป็นนายกอย่างง่ายๆครับ ส้มหล่นใส่ครับ แล้วยังมีสถานการณ์โลกเอื้ออำนวยสถานการณ์ในประเทศเอื้ออำนวย ให้สามารถสั่งการใช้อำนาจได้อย่างเต็มที่ ประชาชนก็เอาด้วยอยู่แล้ว การสั่งถล่มเขมรเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีคนท่าไหนค้านหรอกนอกจากไอ้พวกขายชาติ โลกทั้งโลกกำลังลุมสกรรมไอ้ฮุนเซนอยู่แต่มีคนไทยยังมานั่งเรียกร้องเห่าหอนถึงสิทธิมนุษยชน ใช่ไหม วันนี้ โอกาสที่เราจะได้ช่วย พี่น้องชาวกัมพูชา ให้ปลดแอกออกจากทรราช ที่ปกครองประเทศชาติมา 40 ปี ฮุนเซนคือคนที่ เคยอยู่ในกระบวนการเขมรแดง สังหารพลเมืองเขมรด้วยกัน3 ล้านคนนะครับ ประเทศเขมรนี่แนวคิดของเขมรแดง คือกำจัดชนชั้นปัญญาชน ขนาดใส่แว่นอย่างผมนี่นะ แม่งหาว่าเรียนหนังสือเก่ง แม่งเอาไปฆ่า เพราะมันต้องการให้คนเขมรโง่เพื่อจะได้ปกครองง่าย ไอ้ฮุนเซนเนี่ยคือผลผลิตของเขมรแดงที่เคยฆ่าพี่น้องร่วมชาติไป3 ล้านคน วันหนึ่งนะมันก็ทรยศเขมรแดงไปเข้ากับเฮงสำริน ไปเอากองกำลังจากเวียดนามมาฆ่าเขมรด้วยกันเอง แล้วก็ จากนั้นมันก็หักหลัง เวียดนาม ไปลากเอากษัตริย์สีหนุ มาเป็นหุ่นเชิด นะครับใช้ ความรักชาติรักสถาบันของชาวเขมรในการต่อสู้กับเวียดนามขับไล่เวียดนามออกไป หลังจากไล่เวียดนามไปเสร็จมันก็หักหลังกษัตริย์ แต่งตั้งตัวมันเองเป็นสมเด็จขี้เลื้อนอย่างทุกวันนี้ไงล่ะครับพี่น้อง ไอ้นี่มันจอมหักหลัง มันหักหลังทักษิณนี่เห็นไหมครับ แล้วนี่เป็นคู่ซีกันนะครับ ดังนั้นอะไรก็เลยที่เป็นประโยชน์ ไอ้มนุษย์คนนี้ไม่ใช่เรียกมนุษย์ไม่ได้ไอ้อมนุษย์คนนี้นะมันเอาหมดแล้วครับ แต่ก็ยังมีคนไทยหลายคนครับ ไปยกย่องเชิดชู นะครับโดยเฉพาะไอ้ ลูกสมุนไอ้ทักษิณไปร้องเพลงเชิญชมอยู่ที่เขมร ลงเรื่องกัมพูเจีย ลงเรื่องพนมเปญ สมเด็จขี้เลื่อนเฮงซวย ใช่ป่ะ ยังเสนอหน้าวันนี้หลายคนก็ยังหอนอยู่ในสภา ไปชื่นชมมันเพราะอะไรวะเพราะมันให้ที่หลบซ่อน ผู้กระทำผิดกฎหมาย ในคดี หมิ่นสถาบัน ตอนนี้หนีไปหลบอยู่ที่เขมร ไอ้พวกนี้ก็เลยโอ้โหยกย่องชื่นชมใหญ่เลยครับนี่แหละคือนักการเมืองชั่วขายชาติ นะคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่ามีใครบ้างใช่ไหม ที่ชื่นชมเหลือเกินเนี่ยฮุนเซนเนี่ย แล้วก็ขายชาติตัวเอง พูดแบบนี้ดีไม่มี TikTok เพราะ TikTok คงจะแบน นะ วันนี้นะ ถ้าเราโค่นฮุนเซนได้สำเร็จนี่นะ เผลอความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะดีขึ้นด้วยครับ เราจะได้ปลดล็อกไอ้คนกัมพูชานะพ้นจากความทุกข์ทรมานครับ ทรมานจากการมีผู้นำที่เป็นทรราช เป็นโจรของชาวโลก วันนี้เขมรกำลังเงินจะหมด ตอนก่อนขี้โม้ว่าให้ไทยปิดด่านไปเลย100 ปี ตอนนี้มาขู่แล้วถ้าไม่เปิดด่านภายในวันที่เท่าไหร่นะ20ใช่ไหม จะแฉมาเลยไอ้เฮงซวย ใช่ไหมแฉมาเลยกูก็อยากจะดูเหมือนกันว่า นักการเมืองของบ้านกูคนไหนที่มันขายชาติ เห็นไหม วันนี้เงินมันกำลังจะหมด เพราะอะไรครับก็เสือกปากดีไง เรียกคนแรงงานเขมรกลับประเทศ แรงงานเขมรไปทำงานในประเทศเราเนี่ยก็ส่งเงินกลับบ้าน มันก็มีรายได้จากประเทศเรานี่นะ แล้วอะไรครับจากการหลอกลวงคนไทยครับ หลอกลวงชาวโลก วันนี้ความจริงปรากฏแล้วว่าตัวเลข GDP ของมันมาจากการฟอกเงินและ การกระทำที่ผิดกฎหมาย เห็นไหม วันนี้พอเราปิดด่านไหมครับสแกมเมอร์ก็ทำงานไม่ได้บ่อนออนไลน์ก็ทำงานไม่ได้คาสิโนก็ทำงานไม่ได้แรงงานก็ทำงานไม่ได้ ก็เริ่มเงินหมดตูดครับตอนนี้ นั้นปิดต่อไปครับ ดูที่ว่าไอ้ฮุนเซนจะมีน้ำยาอะไร กลัวมันทำไมครับ เงินมันหมด โดนต่างชาติลุมเนี่ย จีนเขาก็ไม่เอามัน อเมริกาก็ไม่เอามันหรอกหลอกใช้มันครับ จนตอนนี้มันเหมือนหมาบ้าละอาละวาดไปมุไปทั่ว ดังนั้นไม่เชื่อผมนะผมฟันธงไม่นานหรอก ไอ้ฮุนเซนจะไม่มีแผ่นดินอยู่ มันจะต้องลี้ภัย ก็หวังว่าประเทศไทยจะไม่รับมันเข้ามานะครับ คนอะไรจะชั่วได้ขนาดนี้ บริหารประเทศ40 ปีแต่ว่าทำให้ประชาชนทุกข์ยาก คน กัมพูชาอยากพูดแบบผมเนี่ยพูดไม่ได้ครับ เพราะไอ้นั่นมันคือทำตัวเป็นเจ้าของประเทศ ใครอยู่ฝ่ายตรงข้ามมันก็จะใช้กำลังก็ทำร้าย ขนาดไอ้ผู้นำฝ่ายค้านของมัน ยังอยู่ประเทศมันไม่ได้เลย ต้องหนีตายไปอยู่ประเทศอื่น นะ ดังนั้นวันนี้พี่น้องเขมรครับ มันคือโอกาสของพวกท่านนะครับที่จะโค่นล้มตระกูลนรกนี้ อย่าปล่อยให้มันมีอำนาจต่อไปเลยครับประเทศเขมรจะได้เจริญ บางทีผมก็หวั่นใจนะ ผมก็กลัวว่าถ้าโค่นล้มฮุนเซนแล้วประเทศเขมรมันจะเจริญกว่าเรา เอาอีกครับถ้าไม่มีฮุนเซนผมว่าเขมรอาจจะเจริญเพราะว่าประชาชนเขมร เจอกับความกดขี่ข่มเหงและความเจ็บปวด มันคือบทเรียนที่ล้ำค่า ที่จะทำให้พวกเขาหันมารวมมือกันสร้างชาติ แต่ประเทศกูยังมีไทยลูกนกเยอะ ที่รอแต่เงินแจกรอแดกแต่ของฟรี แล้วก็บูชากราบไหว้คนชั่ว วันนี้นะครับ ถ้านายอนุทินไม่กล้าจัดการกับเขมรเนี่ยครับ ไอ้เรื่องข่าวลือที่ว่ามี คนฝั่งของอนุทินเนี่ย มีผลประโยชน์ในเขมรเนี่ย อาจจะเป็นความจริงนะ ถ้าไม่มีความผูกพันอะไรมันต้องพูดแบบผมเนี่ย หรือพูดแบบพลเอกรังสีเนี่ย คือไม่แคร์เลย no สน no care เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าอนุทินก็กลับไม่เคยกล้าพูดไม่รู้ว่าอะไรติดคออยู่ ครับ ถ้าฮุนเซนไปแล้วฮุนมาเน็ตจะมาต่อแล้วมันโง่อย่างก็ควาย ไอ้ที่มันได้ไปเรียนเวสต์พอยต์น่ะ มันได้โควต้าจากประเทศไทย มันทำให้นักเรียนในร้อยไทย ถูกตัดโควต้าไปให้เขมร1คนนะ ดังนั้นการไปเรียน เวสต์พอยต์ของฮุนมาเน็ตมันไม่ได้ว่ามันฉลาดมันอาศัยโควต้าของนักเรียนไทยไปเรียน แล้วไอ้นี่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจ ก็จะไปต่างอะไรจากนายก yesterday girl เราล่ะครับ มันเจริญเติบโตขึ้นมาว่าพ่อมันหนุนหลังพ่อมันใหญ่ไง มันไม่ได้มาด้วยความรู้ความสามารถ ฉะนั้นวันนี้เราผมเชื่อว่าคนเขมรเนี่ยถ้าเขาโค่นเนี่ยเขาโค่นทั้งตระกูล เขาไม่โค่นแค่คุณเซนคนเดียวหรอกครับเพราะตระกูลนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ผูกขาดประเทศเขมรขนาดไหน ระวังให้ดีจะเจอเนปาลโมเดล ใช่ไหม วันนี้มันทำให้ชาวกัมพูชาเดือดร้อนหลายคนเคยมีงานทำมีเงินส่งให้ครอบครัววันนี้ก็ต้องตกงานไปเดินเตะฝุ่นอยู่ที่เขมร ใช่ไหม นี่แหละครับถ้าเกิดเรา ร่วมมือกับนานาชาติที่เขากำลังจะส่งกองกำลังบุกเขมร เพื่อไปช่วยคนของเขาเนี่ย ประเทศไทยก็มีคนไทย <coughs> ที่ไปตกระกำลำบากอยู่ที่เขมร ถูกใช้แรงงานนรกอยู่ใน แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมี เพียงแต่ว่ารัฐบาลไม่สนใจไม่เคยติดตาม ผมเชื่อว่าคนไทยมีสูญหายอีกเยอะ และถูกหลอกไปค้าแรงงานไปเป็นแรงงานให้กับพวกแก๊งนี้ที่เขมรยังมีเยอะ วันนี้ เกาหลีเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ แค่คนของเขาคนเดียว เขาโกรธแค้นมากถึงขนาด วันนี้ประกาศเลยครับใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ตัดความช่วยเหลือ ถอนการลงทุนเรียกนักท่องเที่ยวกลับ แล้วก็ส่งกองกำลัง เข้ามาในปฏิบัติการในประเทศเขมร เพื่อที่จะช่วยคนของเขาครับ คนเกาหลีเคยถูกหลอกมาทำงาน ปีอะไรผมจำไม่ได้ละ17 คน จนล่าสุดนี่ครับถูกหลอกมาประมาณ300 คน แล้วมีสูญหาย80 คน รัฐบาลเกาหลีไม่ยอมครับประกาศให้กัมพูชา ส่งตัวคนของเขาคืน ถ้าไม่ทำเขาจะทำเอง แล้ววันนี้เขาเริ่มปฏิบัติการแล้ว ไอ้ฮุนเซนมันไม่กล้าทุบหม้อข้าวตัวมันเองเพราะแรงงาน เหล่านั้นก็คือคนที่หารายได้เลี้ยงเขมรในเวลานี้ วันนี้ประเทศเขมรกำลัง จะล่มสลายครับ นะ วันนี้ถึงเวลาเลยที่เราจะทวงคืนครับ แล้วก็ขอให้พวกนักสิทธิทั้งหลายแหล่จงหุบปาก คุณเห็นต่างชาติไหมครับ เขาไม่ยอมเสียผลประโยชน์ของประเทศเขา แต่ประเทศกู แม่งถูกลุกลามมา40 ปีพวกมึงจะเป็นจะตาย คนไทยถูกรังแกมา40 ปีพวกมึงไม่เคยสนใจ แต่พอเราจะทวงสิทธิ์คืนให้คนไทยพวกมึงจะเป็นจะตายไอ้พวกนี้แหละคือคนขายชาติ นะ วันนี้มันเป็นโคตรจังหวะดีโอกาสทองครับ เพราะต่างนานาชาติเขาไม่เอาเขมรแล้ว จีนสหรัฐ แม้กระทั่งฝรั่งเศสที่เคยเป็นลูกพี่มันน่ะ วันนี้ก็ไม่เอาฮุนเซนแล้วครับ เพราะมันคือตัวซวยของชาวโลกไง มันหารายได้เข้าประเทศด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมายมันยอมให้ประเทศเขมรเป็นแหล่งค้ามนุษย์ค้าอวัยวะมนุษย์ และเป็นแหล่งฟอกเงินเป็นที่หลบซ่อนของบรรดาอาชญากรข้ามชาติ โลกเขาไม่เอามัน มีแต่นักการเมืองไทยยังเอามาอยู่ในประเทศเดียวนี่แหละ ไอ้นักการเมืองไทยที่ยังคบค้าสมาคมกับฮุนเซน คุณคิดว่ามันจะเป็นคนดีได้ไงครับ ในเมื่อมันกำลังคบอยู่กับโจร วันนี้ผมพูดวันนี้ เพื่อให้คนไทยได้ตื่นตัว แล้วก็เลิกกลัวคนชั่ว ประเทศไทยเป็นของเราเราต้องช่วยกันรักษา เราไม่ใช่ว่าจะเอาประเทศนี้ไปแขวนไว้กับคนไม่กี่คน ถ้าเป็นคนดีมันก็โชคดีไปครับแต่ถ้าไปแขวนไว้กับคนชั่วมันก็บรรลัยดีครับพี่น้อง